สวัสดีครับผมทนายหนุ่ยชาญชัยฉายบุ นะครับ วันนี้ครับทนายหนุ่ยจะมาพูดถึงเรื่องของ ลุงพลครับ ลุงพลนะฮะ ถูกข้อหา บุกรุกนะครับป่าสงวนแห่งชาติและก็ข้อหาบุกรุกป่าไม้นะครับ ก็เท่าๆที่เราทราบกันอยู่ดีนะครับ แล้วเมื่อวานก็คุณอัจฉริยะนะฮะ ก็ไป แจ้งให้ เจ้าที่ตำรวจนะครับกองบังคับการปราบปรามความผิดเกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับหรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของบก.ปทสนะฮะ คุณอัจฉริยะไปแจ้งว่า ขอให้ตรวจสอบลุงพลครับว่าเข้าข่ายการฟอกเงินหรือไม่นะฮะ ซึ่งก่อนอื่นทนายหนุ่ยก็ต้อง บอกท่านผู้ติดตามทุกท่านนะฮะว่า โทษของ ความผิดในเรื่องของการฟอกเงินนะฮะตามพรบป้องกันและปราบปราม การฟอกเงินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะฮะโทษก็หนักทีเดียวครับท่านนะครับมีโทษยังไงฮะโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีครับ หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทครับหรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะถือว่า โทษในเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยก็ถือว่าผิดเอาการเลยนะฮะ หนัก นะฮะหนักถือว่าหนักนะครับ ตอนนี้ครับทนายหนุ่ยจะมาชี้แจงว่าทำไมทนายหนุ่ยถึงบอกว่าลุงพลไม่เข้าข่ายการฟอกเงินครับ เดี๋ยวทนายหนุ่ยจะค่อยๆ ไล่เรียงให้ท่านผู้ติดตามได้ เข้าใจกันนะฮะ ครับ จะเข้าเป็นความผิดการฟอกเงินหรือไม่นะฮะ ก็ต้องผิดตามความผิดมูลฐานที่กำหนดไว้นะฮะในมาตราสามของ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะฮะมาตราสามก็จะเขาจะกำหนดว่าความผิดมูลฐานต่างๆเนี่ยซึ่งเขากำหนดไว้ ยี่สิบเอ็ดวงเล็บนะฮะหรือยี่สิบเอ็ดอนุนะฮะถ้าเรียกตามภาษากฎหมายนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ความผิดเกี่ยวกับการเป็นเจ้ามือ การพนันนะฮะความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะฮะแล้วก็ความผิด ในเรื่องของอ้างยี่ซ่องโจรนะครับแล้วก็ ความผิดต่างๆนะฮะซึ่งตรงนี้ฮะทำไมถึง คุณอัจฉริยะถึงลากให้ลุงพล มา ผิดเรื่องการฟอกเงินนะฮะถึงไปร้องเรียนขนาดนั้นนะฮะก็เพราะว่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับได้มีการแก้ไขพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน เพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะฮะว่าให้ความผิดเกี่ยวกับ ทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมนี่ฮะเป็นความผิดมูลฐานตามมาตราสามของพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับซึ่งเมื่อแก้ไขแล้วก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับ ก็อยู่ใน อนุ สิบห้านะฮะหรือวงเล็บสิบห้านะฮะในบรรดาความผิดมูลฐานต่างๆซึ่งมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ด วงเล็บหรือยี่สิบเอ็ดอนุเนี่ยนะฮะ ก็ทำให้เกิดการเชื่อมโยงครับว่าเมื่อลุงพลผิดในเรื่องของการรุกป่าสงวนนะฮะ รุกป่าไม้ ก็ไปตีความกันว่า จะเข้าในเรื่องของความผิดมูลฐานตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับ แต่เท่าที่ทนายหนุ่ย ได้ไปค้นคว้าและดูนะฮะว่า ความผิดมูลฐาน เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมนี่นะฮะ รวมไปถึงดูในเรื่องของ ฎีกาหรืองานวิจัยต่างๆนะฮะก็พบว่าถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมครับเช่นการลุกป่า นะฮะ นั่นคือ ต้องมีทรัพย์สินหรือเงินทองที่ได้มาจากการลุกป่าครับอย่างเช่นอย่างไรครับ เช่น นายกนะฮะเข้าไป ลุกป่า นะครับแล้วก็ได้ที่ดินมาจำนวนเป็น หลายร้อยไร่นะฮะแล้วก็ขายให้บุคคลที่สามไปนะครับก็ได้เงินมาหลายร้อยล้านนะฮะตรงนี้แหละฮะถึงจะเข้า เป็นเรื่องของการฟอกเงินนะฮะตามมาตราห้านะฮะเป็นถือว่าเป็นความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับคือไปบุกรุกแล้วได้ทรัพย์สินนั้นมานะฮะไม่ว่าเงินทองหรือทรัพย์สินอย่างอื่นอันนี้ครับ ถือว่าเข้าข่ายการฟอกเงินครับ แต่สำหรับลุงพลครับแม้จะผิด ในเรื่องของการบุกรุกยึดถือ ที่ดินป่าสงวนนะฮะ แต่ลุงพลไม่ได้ก่อเกิดเงินทองหรือทรัพย์สินนั้นมานะฮะ ที่เราเห็นตามหน้าข่าวนะฮะก็จะมี การสร้างพญานาคบนที่ดินสองงานที่มีปัญหานี่แหละฮะ การสร้างพญานาคเงินทองที่ใช้สร้างก็มาจากเงินรับบริจาคนะครับซึ่งถ้าทนายหนุ่ยจำไม่ผิดก็คือได้มาประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทครับ ซึ่งลุงพลก็ใช้ตามวัตถุประสงค์จริงนะฮะ ก็ย่อมไม่มีปัญหาอะไรความผิดต่างๆนะฮะ ดังนั้นครับ เมื่อที่ดินที่ลุงพล สร้างพญานาคนี่ฮะ เมื่อไม่ก่อเกิดทรัพย์สินอะไรต่างๆ แม้ตำรวจจะแจ้งเป็นความผิด ฐานบุกรุกยึดครองที่ดินป่าสงวนนะฮะ ก็ ถือว่าไม่เข้าพรบ การฟอกเงินนะฮะหรือเข้าข่ายการฟอกเงินนะครับ เรื่องนี้ทนายหนุ่ยก็อยากจะชี้แจงและก็ให้สังคมไม่สงสัยชัดเจนกันนะครับว่าในเคสลุงพลเนี่ยนะฮะเท่าที่ทนายหนุ่ยดูแล้วนะฮะถ้าตามเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะฮะลุงพลจะไม่เข้าข่าย ความผิด ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับ ยังไงวันนี้ทนายหนุ่ยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามที่รับชมนะฮะ ยังไงวันนี้ทนายหนุ่ย ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ